ใครๆก็มีสิทธิ์ได้แค่ส่งฝา ผมชื่อกรวิทย์เส่งเจริญครับ ชื่อเล่นชื่อวุฒิครับผม ส่งฝา CARABAODANG มาทั้งหมด สองร้อย ฝาครับ ที่ ซี เจ มอ สาขาบางสามอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
เห็นไหมล่ะครับ ส่งฝาที่นี่ได้เป็นเศรษฐีทองล้าน บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีที่สามยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ เพราะยังมีทองล้าน รอให้คุณลุ้นเป็นผู้โชคดี รวมถึงมอไซค์ฮอนด้ารุ่น New Click หนึ่งสองห้า คันนี้ รีบส่งฝาทั้ง CARABAODANG หรือคาราบาวคันโซ ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ และนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คุณพนุวัฒน์อนันต์จากจังหวัดสระแก้ว
อยากให้ส่งฝาคาราบาวมากันเยอะๆนะครับ เพื่อจะได้เป็นผู้โชคดีได้ทองล้านแบบผมครับ
แจกเยอะ แจกทุกวัน แจกต่อเนื่องกันตลอดปี แล้วมาลุ้นเป็นผู้โชคดีไปพร้อมๆกัน
Ladies and gentlemen, welcome to บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสา ม โอ้
เป็นไง
สุดยอดฟุตฟิตฟอร์ไฟมากวันนี้
Inter International
ดื่มทุกวันนะคุณย้ำตรงนี้นะคะดื่มทุกวันส่งมาทุกวันคุณมีโอกาสลุ้นรับบอกเลยว่าทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ทองล้านนะคะเพราะเขาแจกกันอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญ
ครับ อืม
CARABAODANG เนี่ยเขายืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิมสิบบาทคุณคะมีสิทธิ์ลุ้นทองล้านลุ้นมอเตอร์ไซค์ลาย
ครับ
Limited Edition Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้าไปแบบนี้ไม่เอาเหรอของรางวัลในปีนี้รวมมูลค่าถึงสิบเจ็ดจุดแปดล้านบาท
สิบเจ็ดจุดแปดล้านบาท อย่างที่น้องใบตองบอกอะคาราบาวแดงเขาแค่สิบบาทเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม เพราะว่าคาราบาวเนี่ยเขาจับแจกกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันเลยแล้วผู้โชคดีที่ได้รับรถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยคุณเขาขี่ไปต่อยอดสร้างอาชีพกันมาแล้วอ่ะเรียกได้ว่ามีรายได้เพิ่มกันมาหลายร้อยคนแล้วด้วย
ครับ อืม มีตัวอย่างให้ได้เห็นเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้คนเรามันอาชีพเดียวไม่พอแล้ว
อืม ค่ะ อืม ไม่พอ
มันต้องมีสักสองสามอาชีพไว้รองรับ
ก็ดีเหมือนกันนะ
อย่างเราเป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศข่าวอย่างเดียวก็คงไม่พออาจจะต้องหาอาชีพเสริมนะน้องใบตองนะ
อืม อ่า เอาคุณจะลาออกแล้วเหรอ
ถ้าเดี๋ยวลาออกเดี๋ยวจะไปกวนกะละแมที่สมุยอะไรครับเนี่ย
เราต้องฝึกภาษาอังกฤษเพิ่ม skill
อันนี้ก็ดีเหมือนกัน
เหมือนที่คุณเข้ามาเมื่อกี้เลย Lady and Gentlemen
เพื่อเราจะได้เป็นพิธีกรในต่างประเทศ
โอ้ยดีมากงั้นดิฉันชอบเลยเพราะว่าดิฉันชอบภาษาอังกฤษเรียนมาตั้งแต่สมัยแบบว่าออมอนุบาลตึง
ปากเป็นอะไรถ้าตบจะหายไหม
<laughs> ไม่หายแต่ตาย
แต่บอกว่าเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่ป
ค่ะ
สี่ ป ห้า แล้วใช่ไหม
Yes sir
เฮ้ยคุณนี่พื้นฐานดีพื้นฐานแน่นเอาง่ายๆ ปลาภาษาอังกฤษว่าไง
Fish
โอ้โหฟิต ฟิตฟัดฟัดเต็มหน้าไปหมดเลยเอาใหม่เอาแบบไม่ต้องฟิตฟองฟอดอะ ปลาภาษาอังกฤษว่าไง
Fish
อ่าแล้วปลาไหลล่ะ
Fish slider
เฮ้ยไปได้ไงเนี่ยแล้วปลาหมอล่ะ
Fish doctor
เฮ้ยไม่ธรรมดาซะแล้วไม่ธรรมดาซะแล้ว
เป็นยังไงไม่ธรรมดาใช่ไหมคะแล้วคุณได้ไหม
เออ ผมอะก็พอได้อยู่นิดๆหน่อยๆคุณลองส่งมาแล้วกันเผื่อจะลื่นไหลไปได้
โอเคแล้วถ้าเกิดว่ารถมอเตอร์ไซค์ลาย Limited Edition ล่ะ
อย่างฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยล่ะครับ ของเขาดีเออ
เราเข้ากันนี้เลยปะ
อย่างเนียนอย่างเนียนอย่างเนียน
เนียนเนียนปะแต่วันนี้เราต้องไปลุ้นกันแล้วว่าผู้โชคดีจะเป็นใครที่จะได้รับรถมอเตอร์ไซค์ในคันนี้กันไป
อืม ครับงั้นอย่ารอช้าไปลุ้นกันเลยครับ
อ่ะไปลุ้นกันเลยไหม จ้า
โกยเลยลูกพี
เย้
่
โกยเลยค่ะโกยได้เลยโกยสูงๆเลยนะคะ
ว้าว
มาเลยมาเลยผู้โชคดีของเราจะได้ทั่วถึงกันนะคะ
ใช่
โอ้โหโกยไปเลยโกยอีกสูงอีกสูงอีกเออ
มีทั้งฝา CARABAODANG
เออ
และคาราบาวคันโซ
เออ
ผู้โชคดีส่งมาเยอะจริงๆครับ
เออเยอะจริงๆค่ะวันนี้โอ้โหตื่นตาตื่นใจมากและผู้โชคดีในวันนี้จะเป็นใครมาลุ้นกันนะคะ
เขาส่งกันมาเนี่ยทางคาราบาวเขาแจ้งมาเป็นสิบสิบล้านฝาและผู้โชคดีเราก็ได้แล้วผู้โชคดีก็คือ
ถูกต้องแล้ว
คุณทศพร แพงดีจากจังหวัดสมุทรสาคร
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคันง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคาราบาวคันโซแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด